ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ในตอนที่แล้วได้กล่าวถึงสภาวะจิต ที่สมเด็จพระธรรมสามิตรคือเจ้าของแห่งธรรมได้ตรัสว่า ธรรมชาติของจิตดิ้นรนกวัดแกว่งรักษายากห้ามยาก หน้าที่ของเราก็คือดัดจิตให้มันตรง ให้มันตรงให้มันคม ถ้าเราไม่ดัดจิตให้มันตรงมันคมแล้ว เราก็มีความทุกข์ เราที่ได้กล่าวไว้แล้ว ตอนนี้จิตเราแกว่งเรื่องอะไรหนึ่งแกว่งเรื่องราคะ เรื่องราคะหมายความเรื่องรักรักใคร่ใคร่ เรื่องรักรักใคร่ใคร่ รักคาดหวังรักพลาดหวัง รักเปลี่ยนทิศทาง รักคาดหวังจิตมันก็แกว่ง คาดแล้วมันจะได้ไหม ทั้งคาดหวัง คาดหวังไม่ได้ก็คาดคั้น คาดคั้นไม่ได้ก็คาดโทษ เราถามจริงว่าความรักแบบนี้มันจะมีความสุขไหม มันต้องดูด้วยสิฮะ มานอนพร่ำเพรื่อระเมอควรว่า ถ้าได้ผู้ชายคนนั้นถ้าได้ผู้หญิงคนนี้แบบนี้แบบนี้จะมีความสุขอย่างนั้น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 มันจริงกันสักคนหรือเปล่า หาความจริงไม่ได้สักคน แล้วเรื่องนี้จะเป็นจะตายทีเดียว ภูเขาจะกั้นขวางหน้าแดดกล้าจะร้อนเพียงไรเพื่อจะไปหาเธอจะได้เป็นตายก็จะไปหานางทะเลจะไกลสุดตา แล้วมันที่เสี่ยงคมหอกคมดาบนะ เพราะคาดหวังเรื่องราคะสองพลาดหวังเรื่องราคะ จิตมันก็แกว่ง เมื่อจิตมันแกว่งเช่นนี้ ความสุขของท่านอยู่ตรงไหน สำรวจจิตตัวเองเรื่องราคะทุกวันสิแล้วท่านก็กระตุ้นกระตุ้น แล้วก็มีคนกระตุ้นแล้วท่านก็แสวงหาเรื่องกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้น อยู่มันนิ่งๆซะบ้าง สังขารไม่มีอะไร สะอาดสวยงามท่านดูสิว่าในสังขารมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย มีอะไรที่มันสะอาดสวยงาม มีแต่สิ่งปฏิกูล ที่กินเข้าไปและไหลออกจากร่างกายทุกวัน สิ่งที่คาดหวังกับสิ่งที่พลาดหวังที่จะเป็นจะตายหรือฆ่ากันนั้นทำให้จิตแกว่งนั้น ผลสุดท้ายท่านจะรู้ว่าจริงๆแล้ว ไม่มีอะไรเลย